สวัสดีจ้า พี่น้องชาวยูทูบทุกท่านนะคะ พี่แป๋วก็ห่างหายไปดนแล้วค่ะพี่น้อง ยากงานแหน่ ภาระหน้าที่การงานแหน่ค่ะ พอดีมื้อนี้ตื่นขึ้นมาค่ะพี่น้อง หัวลมมันอวย จังหวัดอุบลเฮานี่ ทางอีสานเฮามันหัวลมอวยมา 4-5 มื้อแล้วค่ะพี่น้อง ปลาเพิ่นก็ฮ้าวฮ้าวค่ะ ปลาพี่แป๋วอยู่ในอันสวนพอเพียงเรียงทองโครงการ 2 นี่ค่ะพี่น้อง นี่ อันแสงก็งามงาม หัวลมอวยๆ พี่แป๋วก็เลยคิดฮอดพี่น้องทางยูทูบ ก็เลยสิเอามาให้เบิ่งค่ะ ว่าการเลี้ยงปลาในคลองไส้ไก่ ขุดคลองไส้ไก่แล้วก็ปูผ้ายาง ปูพลาสติกดำค่ะ มันได้ผลแฮงค่ะ อันนี้คือเลี้ยงปลาเข็งเด้ค่ะ อันนี้เลี้ยงปลาเข็ง อันนี้เลี้ยงปลาเข็งกับปลานิลใส่กันค่ะ ปลาเข็ง 400 ปลานิลสิหว่าง 100 ปลาเข็งก็เพิ่นออกไปอยู่ค่ะ ประมาณเกือบ 100 โตอยู่ก็บ่จัก แต่อาจสิบ่ถึงนั่น เพราะว่าปลายังหลายอยู่ค่ะ เพิ่นออกตั้งแต่ตอนเพิ่นน้อยๆ ช่วงมิถุนาบ่นอ น้ำมันไหลออกจากคลองค่ะ เพิ่นไปนำน้ำค่ะ เพิ่นไปนำน้ำนะค่ะ น้ำเพิ่นออกจากคลอง เพิ่นไปนำน้ำ นี่ค่ะพี่น้อง หัวลมอวย และแดดงามงาม แสงก็งามค่ะ ใสๆ อันพี่แป๋วยกกล้องมุมกล้องสูงซื่อๆค่ะ อันปลานี่ปกตินี่มันสิ 5 โตโล 6 โตโลแล้วเด้ค่ะ ใหญ่แล้ว มันงามหลายก็เลยเอามาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้ล่ะคลองไส้ไก่ตัวนี้ค่ะพี่น้อง มันยาว 48 เมตร ลึก 40 เซน กว้าง 1 เมตรค่ะพี่น้อง ขี้ดินที่ขุดจากคลองพี่แป๋วก็เอามาคูนปลูกต้นไม้เป็นคู่คันแทนาทองคำค่ะพี่น้อง นั่นเห็นบ่ วิธีเฮ็ดให้น้ำใสก็ EP ก่อนๆ พี่แป๋วเฮ็ดไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ให้ขุดปลายฝนต้นหนาวแล้วก็ปล่อยพักน้ำค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาอันปุ๋ยคอกลงค่ะพี่น้อง ของพี่แป๋วนี่พี่แป๋วเอาลง 2 สอบค่ะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงเลยค่ะพี่น้อง น้ำมันจะใสค่ะ เป็นหยังจั่งให้ขุดปลายฝนต้นหนาวติค่ะ เพราะว่าเทื่อฮอด สมมุติว่าปีนี้ 66 เนาะ เทื่อฮอดปี 67 พฤษภานี่ หญ้ามันก็ควบคูคลองเบิดแล้วนะคะ คลุมเต็มแล้ว ฝนตกมามันก็บ่พังค่ะ นี่ค่ะ คลองก็จะเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ต้นไม้ก็งามแล้วเด้ค่ะ ปีนี้เข้าปีที่ 2 แล้วค่ะพี่น้อง นี่ 2 ปีกว่าแล้วค่ะ นี่ เบิ่งน้ำเนี่ยค่ะ เบิ่งวิวทิวทัศน์เนี่ยค่ะ ชมไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องนี่ พี่น้องเห็นพี่น้องสิออนซอนบ่ พี่แป๋วอยากเอามาอวด บ่แม่นอวดเด้อค่ะ อยากเอามาอันให้เห็นเป็นแรงจูงใจ และอยากเฮ็ด เฮ็ดแล้วมันได้ผล มันได้กินอีหลีค่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ น้ำก็ใสใสเป็นตาออนซอน ให้พี่น้องชมภาพไปเด้อ เห็นก็ออนซอนค่ะพี่น้อง มีความสุขค่ะ ไปนั่งเบิ่ง แฮ่งเจ้าของเป็นฝีมือเจ้าของเฮ็ดเองค่ะ ขุดหลุมเอง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เอง หาปูหาปลามาเลี้ยง ใหญ่กับมือเฮา เฮ็ดกับมือเฮา มันภูมิใจแฮงเด้ค่ะ แบบเบิ่งติล่ะ นี่คลองก็สิเป็นตัวแอลใหญ่ เป็นแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ ข้างกันนี่ก็ที่เอาขึ้นจากคลองก็มาปลูกติค่ะพี่น้อง กล้วยนี่พี่แป๋วปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยงมาแต่ใดเด้ค่ะ เพราะว่าหน้าแล้งเฮามันแล้งจัด แต่ว่าดินแปลงนี่พี่แป๋วยังบ่ทันปรุงบ่ทันได้ค่ะ กล้วยสิบ่ได้ผลปานใดค่ะ ได้ก็ได้น้อยค่ะพี่น้อง คือแฮงบ่ถึง ปุ๋ยบ่ถึง ปุ๋ยคอกนี่มันก็ใส่แต่โครงการหนึ่งค่ะพี่น้อง เพราะว่าปีนี้มันได้งัวมาแหน่ก็สิไคแหน่ค่ะ ซุปีจ้างซื้อแต่เขาค่ะพี่น้อง ปีนี้ก็สิไคที่มันมีของเจ้าของก็สิใส่ไปเรื่อยๆค่ะ เห็นบ่คะ บรรยากาศมันก็ดีดี เฮาเฮ็ดสวน เฮาเฮ็ดสวนแล้วมีคลองไส้ไก่อยู่กลางจั่งซี้ มันก็เฮ็ดให้สวนเฮางาม เป็นตาอยู่ เป็นตาเบิ่งหั้นนะค่ะ แล้วก็ซ่อยให้น้ำคลองนี่มันก็สิซึมเข้าต้นไม้ เพราะว่าพี่แป๋วปลูกแบบเต็มคลองก็จริง แต่มันบ่มีขอบคลอง คันคลอง ปล่อยให้น้ำมันไหลใส่ต้นไม้ได้เลยนะคะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ น้ำก็ใสใส เห็นแล้วก็มีชีวิตชีวาค่ะ ความเขียวขจีกับน้ำอยู่นำกันนี่ เฮาเบิ่งแล้วมันเฮ็ดให้ใจเฮามีความสุขนะคะพี่น้อง สดชื่น มีชีวิตชีวา มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เนาะ แบบว่าเฮาใหญ่มากับสิ่งแวดล้อม ชาวไร่ชาวนาเนาะ พี่แป๋วก็เป็นชาวไร่ชาวนาเด้ พ่อแม่พาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่กี้ค่ะพี่น้อง พอได้เข้ามาในเมืองก็เลยลืมซื่อๆ ก็บ่ลืมดอกค่ะ ออกไปแต่ว่าสิ่งแวดล้อมมันก็บ่คือเก่า หาปลาหาปูก็เบิ่งยากจั่งซี้นะคะพี่น้อง พี่แป๋วก็เลยได้สร้างขึ้นมาใหม่ เฮ็ดขึ้นมาใหม่ เฮ็ดขึ้นมาเอง นี่ล่ะค่ะ อยากได้แบบนี้ล่ะค่ะ นี่ อยากได้คลองนี่ค่ะ เห็นบ่ น้ำใสๆน่ะ บ่ออนซอนนำพี่แป๋วบ่ค่ะ พี่แป๋วเบิ่งแล้วก็มีความสุขผู้เดียว ถ่ายรูปไปนำ แพนกล้องไปนำ ยิ้มไปนำค่ะ แบบจักสิให้บอกว่าจั่งใด มันเป็นความสุขอีกแบบนะคะพี่น้อง ที่เฮาสามารถผลิตแหล่งอาหาร หลุมอาหารได้ค่ะพี่น้อง เฮาได้กินปลาสดๆ สะอาดสะดวกค่ะพี่น้อง สะอาดสะดวก หยิบใช้ง่าย แล้วก็ปลอดสาร เพราะว่าเฮาเลี้ยงเองค่ะพี่น้อง เลี้ยงเองกับมือค่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ โอ้ย บ่ออนซอนนำพี่แป๋วบ่ พี่แป๋วคือออนซอนแท้ค่ะพี่น้อง เลี้ยงปลาอยู่ในกลางโคกค่ะ เลี้ยงปลาสิได้ผลนี่ต้องเลี้ยงอยู่ที่สูงเด้อค่ะ ถ้าเลี้ยงอยู่ที่ต่ำ ฝนมาน้ำมานี่ น้ำทางอื่นมาหลากมา มาหลากมา มาท่วม อันนี้ของพี่แป๋วอยู่เทิงโคกเด้อค่ะนี่ อยู่โคกป่ายูคาเลย พี่แป๋วอยู่เทิง ของพี่แป๋วนี่อยู่โคกป่ายูคาเลยเด้อค่ะ มันเฮ็ดให้เฮามีความสุขเด้ค่ะ มันจะเพิ่มความสุขให้เฮา ภูมิใจดีใจนะคะพี่น้อง มีความสุขนะคะ ความสุขคือความสำเร็จ ความสำเร็จคือความสุข ความสุขแต่ละคนมันกะบ่คือกันเนาะค่ะ พี่แป๋วก็แค่เห็นมีคลองน้ำใสๆ มีปลา มีหยังได้กิน เฮ็ดกินได้เอง มีบักพร้าว มีกล้วย คือเฮาสามารถสร้างคลังอาหารเฮาเอง เฮาก็มีความสุขเลยค่ะพี่น้อง อันนี้คือ อันนี้ส่วนของต้นคลองค่ะ ที่พี่แป๋วยังบ่ทันรื้อผักกะแยงเพิ่นออกค่ะ สิรื้อแต่ทางปลายคลองค่ะพี่น้อง คือสลับกันรื้อค่ะ ปลายคลองนี่ก็เอารื้อผักตบ ผักกะแยง ผักแพงพวยขึ้นเฮ็ดปุ๋ยหมักค่ะพี่น้อง ก็เอาทั้งต้นคลองไว้ค่ะพี่น้อง ไว้ให้ปลาเพิ่นซน ก็ต้องสลับกัน ถ้าเอาออกพร้อมกันบ่ได้ค่ะ ปลาเพิ่นบ่มีหม่องอาศัย เพิ่นฮ้อนค่ะ นี่แหละค่ะ สวนก็จะประมาณนี้ค่ะ คือยังดูแลบ่ทันได้เต็มที่ ยังบ่ทันงามปานใดค่ะ แฮงบ่ถึงนำ ทุนบ่ถึง ปุ๋ยบ่ถึงนำค่ะพี่น้อง ถ้ามีเงินลงขี้ไก่จักรถนี่ โอ้ น่าจะโอเคอยู่ นี่ค่ะ อันนี้เขาเอิ้นอันคอนโดปลา ฝั่งทางนี้ยังบ่ทันเอาออกค่ะ เอาออกแต่ทางปลายคลอง ท้ายคลองค่ะพี่น้อง มันแน่นหลายมันก็บ่งามค่ะ มันอาจจะเฮ็ดให้น้ำเสีย มันก็ต้องเอาออกจั่งซี้ เห็นบ่คะ บักเงาะ พอมาขุดคลองใกล้เพิ่นนี่ เพิ่นก็งาม เบิ่งผักกะแยงแหน่ค่ะพี่น้อง ดอกผักกะแยงพี่น้อง ออนซอนบ่ ธรรมชาติ โอ้ย จักสิบอกว่าจั่งใดค่ะ นี่คลองตัวนี้มันก็มีแค่นี้ เลี้ยงปลาได้ 500 โตค่ะพี่น้อง ก็ยังบ่แน่นเด้ค่ะ ปลาสนุกแล่นว่าซั่น คือตกแต่งคลองให้มันอิงธรรมชาติ แล้วก็คลองก็ให้มันโค้งจักหน่อยค่ะพี่น้อง มันก็จะงาม ปลามีความสุขมันก็ใหญ่ไวค่ะ ปลามีความสุขเราก็มีความสุขค่ะพี่น้อง ปลาเพิ่นได้ออกกำลังกาย นี่ค่ะ มันก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง สวนกับเนื้อที่ 1 ไร่ 2 งาน 2 งานหนึ่งเฮ็ดเป็นป่าโป่งไว้ค่ะพี่น้อง ไว้ปลูกผักหวานแหน่ เพราะว่าป่าที่มันสิใหญ่ ไม้ที่มันสิใหญ่ พี่แป๋วเสียดาย พี่แป๋วก็บ่ตัด เขาเจ้าเอารถไถออก แต่ว่าพี่แป๋วนี่คงไว้นี่ค่ะ เนื้อที่นี่ 2 งานค่ะ แต่กี้ก็ถางทางใต้แปนเบิดแล้วค่ะ บัดนี้ฮกอีกล่ะ แฮงบ่ถึงก็เอาไว้นี่ค่ะ ชายป่านี่พี่แป๋วก็สิปลูกบักเงาะ ปลูกเงาะ ปลูกทุเรียน งามค่ะพี่น้อง เห็นบ่ บักทุเรียนก็งามงาม ยังเป็นเกษตรอินทรีย์เด้ค่ะ บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีค่ะ ใส่ภูมิปัญญาชาวบ้าน ใส่พวกกลิ่นแฮงๆ อะนะค่ะ ใส่พวกกลิ่นแฮงๆ พวกผักขา บักพริก อิหยังปลูกใกล้ๆ เพิ่น รอบๆ เพิ่นค่ะ แมงไม้มันก็สิหนีค่ะ เห็นบ่ค่ะ งามงาม พี่แป๋วจักสิบอกว่าจั่งใด ภูมิใจหลายค่ะพี่น้อง บักทุเรียนก็งามเด้นี่ แต่ว่าก็ลุ้นไปวันต่อวันล่ะค่ะ เพราะว่าเฮาบ่แม่นนักปลูกทุเรียนค่ะ ก็สิพยายามดูแลศึกษาค้นคว้าเต็มที่ล่ะค่ะ ก็สิเอาสุดฝีมือล่ะค่ะ ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้น บ่ได้กินก็บ่เป็นหยัง ได้ใหญ่ส่ำนี้ก็ถือว่างามแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่เห็นบ่คะพี่น้อง นี่ บักทุเรียนเด้นี่ค่ะ งามงาม ในป่าก็สิเป็นผักหวาน อันนี้ก็สิเป็นคลอง คลองตัวนี้เป็นคลองหอยเด้อค่ะ สิหอยกับอีปู อีปูนี่บ่ได้เลี้ยงเด้อค่ะ ปล่อยธรรมชาตินั่นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าจักเพิ่นสิอยู่สิไปก็เรื่องของเพิ่น ยามได้มาแต่ทางนาเจ้าของอยู่ทางอำเภอม่วงก็สิเอามาใส่ค่ะ สิมีหอยเชอรี่สีทอง หอยเชอรี่ธรรมดา หอยปังค่ะ คือจั่งบ่ได้กินดู๋ เหลือบ่หลายปานใด หรือนกมาลักกินก็บ่จักค่ะ ปีกายเลี้ยงใส่ปลาบ่ได้กิน ปีนี้เลยเลี้ยงแต่เพิ่นค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่แป๋วด้วยนะคะ โชคดีตลอดปี มั่งมีตลอดไปค่ะ สวัสดีจ้า